สวัสดีแม่ๆใน YouTube นะคะ วันนี้มาเจอกับคลิปสาวอวบรีบมาเลยค่ะลูกค้าเพราะว่าเป็นงานไซส์แบบจัมโบ้เลยค่ะ อกได้ถึง ห้าสิบสี่ เลยนะแม่นะ ตัวยาวถึง สามสิบเอ็ด ลายน้องแมวน่ารักน่ารักเลยลูกค้ามาเป็นแบบว่ารวม Family แมวกันมาเลยค่ะเจ๊จอยชอบมากลูกค้าเพราะว่าเป็นลายแมวเนาะทาสแมวทั้งหลายนะคะไหมอิตาลีเนื้อละเอียดนะคะ ปกเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า แขนยาวปลาย smock ประมาณนี้ เน็ตอกประมาณ สามสาม สามสี่ นะ ใส่ให้ดู pattern ว่าเอ้ยนี่เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้าแม่แม่ใส่งานสวยกว่าโรงเรียนอีกนะ ขอสาวไซส์ตั้งแต่แบบ สี่สิบ ขึ้นไป ถ้าใครอก สี่สิบ ขึ้นไปจะใส่เป็นสไตล์ mini dress ได้เพราะว่าตัวมันยาวคุมสะโพกเลยค่ะ ใส่กับงานเลกกิ้งก็น่ารัก ใส่กับงาน skinny ก็ได้ค่ะ สีที่มีนะคะ อกไม่เกิน ห้าสี่ ตัวนี้คือสีม่วงค่ะ รหัสดูด้านล่างนะแม่นะ อันนี้คือม่วง ต่อด้วยสีฟ้า ตามด้วยสีเขียวค่ะ ส่วนที่เนสใส่ลูกค้า F ว่าสีส้มได้เลยค่ะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้ตัวยาวราคาประหยัดมากๆเลยนะคะ สองร้อยกับสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ใหญ่ๆจัมโบ้แบบนี้ผ้าดีๆ เนื้อเนียนๆนะคะ สั่งซื้อดูรหัส อี พี ด้านล่างเลยลูกค้าอย่าลืมแจ้งสี เรามีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีเท่านั้น ไซส์ใหญ่ไม่ค่อยมีคลิปมาให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นรีบมาจับจองเลยค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อโทรได้ไลน์ได้นะ หรือว่าใครที่อุ๊ยเป็นลูกค้าใหม่ยังไม่เคย add LINE at นะคะ จะอยู่ใต้ใต้คลิปนี้นะ พี่จอยจะใส่เป็นแบบว่าตัวคอมเมนต์ให้นะคะว่าสั่งซื้อนะคะ มีใน LINE at แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ แม่บี๋เอ็นจอยช็อปจัดงานสวยๆให้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะสำหรับคลิปวันนี้ bye bye แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ